คงตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเลยครับมีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียตอนนี้ครับเตรียมที่จะคุยกับแมนยูแล้วเพื่อจะสู่ขอบรูโน่ เฟร์นันเดสค่าตัว100ล้านยูโรหลังจากนี้นะครับมาตามกันหน่อยน่าสนใจมากสำหรับข่าวนี้ครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Fisher Case นะครับบอกว่าบรรดาสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียตอนนี้เตรียมยื่นข้อเสนอประมาณ100ล้านยูโรให้กับแมนยูพิจารณาเพื่อขอคว้าตัวบรูโน่ เฟร์นันเดสกองกลางเดอะแบกชาวโปรตุเกสเอาไปร่วมทีมนะครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดได้เปิดเผยว่าหลายๆสโมสรในลีกซาอุเนี่ยแสดงความสนใจในตัวบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นอย่างมากและพร้อมจะทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ข้อเสนอราวๆ100ล้านยูโรอาจจะยั่วยวนใจให้แมนยูแล้วก็เหล่าผู้บริหารในการตัดสินใจปล่อยแข้งชาวโปรตุเกสรายนี้ออกจากทีมเพื่อจะทำเงินก้อนมหาศาลเลยนะครับก้อนโตนั่นแหละความเป็นไปได้ในการปล่อยตัวบรูโน่ออกจากทีมอาจจะเผยถึงสัญญาณสำคัญนะครับในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแผงมิดฟิลด์ของแมนยูและข้อเสนอมหาศาลจากซาอุดิอาระเบียจะเป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบที่พวกเขาจะสามารถสร้างกำไรซึ่งจะถูกต่อยอดไปยังการซื้อนักเตะที่มีสไตล์การเล่นที่ต่างกันออกไปนะครับซึ่งนักเตะที่เข้ามาอาจจะมอบผลงานและการเล่นในแบบอื่นๆให้กับทีมได้ด้วยเหมือนกันการตัดสินใจในครั้งนี้ครับจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษตลอดช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ด้วยสำหรับดีลของบรูโน่ เฟร์นันเดสครับโอ้โหหลายทีมจากซาอุดิอาระเบียครับเหมือนอยากจะได้จริงๆสำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสกองกลางของแมนยูเดอะแบกเลยนะครับถ้าขาดคนนี้ไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้หลายทีมไม่มีกักเหมือนอยากจะได้บรูโน่ เฟร์นันเดสเอาไปร่วมงานทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับดีลนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ไหมก็คอมเมนต์เข้ามาจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมบรูโน่ เฟร์นันเดส